เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ไม่ต้องเปิดบอทผ่านมือถือเครื่องร้อนอีกต่อไป มาใช้บริการ ยู จี Phone กันดีกว่า เป็น cloud mobile เปิดได้หลายเกม เปิดบอทได้ยาวๆ สบายใจ สนใจแล้วก็ติดต่อเจ๊น้ำได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับโปร thorpido นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ตื่นเช้าไปก็ไม่ดีนะครับ ก็คือว่ามันมีเมลมาประมาณช่วงสักเกือบเกือบสิบโมงนะครับ ก็คือบอกว่าเนี่ยเราแนะนำว่าให้คุณเนี่ยอย่าเพิ่งทำกิจกรรมดังนี้นะครับ เพราะว่าเราจะมีการปรับปรุงนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือ Quest Guild นะครับ ก็จะมีการเพิ่มรางวัลนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะ อันนี้เดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะครับ บางคนอาจจะแบบตื่นเช้ามาแล้วก็อยากเคลียร์กิจกรรมใช่ไหมเช้าวันจันทร์ก็รีบทำรีบทำปรากฏว่าทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ซวยไปอดรางวัลไปนะฮะเออเดี๋ยวบางทีตื่นเช้าไปก็ไม่ดี หรือจริงๆมันควรจะส่งมาสักตีห้าหรือหกโมงอะไรเงี้ยเนาะให้คนตื่นเช้าๆได้เห็นว่าเอ้ยเออเดี๋ยวมันจะมีการอัปเดตของรางวัลใหม่นะเอออะไรอย่างนี้นะ คนที่แบบทำไปแล้วก็โอ้สวยเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็คือหนึ่งในนั้น <laughs> รีบทำนะครับตอนเช้าอ่ะแล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าเพิ่มรางวัลจากการย่อยอุปกรณ์ ที โอ ซี นั่นเองนะครับ Divine Armament ก็คือเวลาที่เราได้อุปกรณ์ ที โอ ซี มาใช่ไหมลงดันมา เรามาย่อยมันก็จะได้ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วเนี่ยเอามาอัพพวกในตัว Seasonal Stat กับ Permanent Stat พวกนี้นะครับ ซึ่งก็มันใช้เยอะ เขาก็เลยเออเดี๋ยวจะปรับให้มันได้เวลาย่อยน่าจะได้อันเนี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับไอ้ลูกแก้วเขียวๆอันนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดันค่า Penetration Resilience หรือบางคนตันแล้วก็มาอัพพวกเนี่ย Stat พี เอ ที เค เอ็ม พี ดี เค Max เอช พี พี วี อี Damage Reduct ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าบอกช้าไปบางคนลง ที โอ ซี ย่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของหอคอยนะครับ หอคอยก็คือว่า Endless Tower เนี่ยจะมีการปรับรางวัลเหมือนกันนะครับ ใครที่ลงร้อยชั้นไปแล้วก็ซวยอีกนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลงผมรอดนะครับ ก็ดองไว้ เขายังไม่บอกเหมือนกันว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่ แต่บอกแค่ว่าภายในวีคนี้อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ทาง Official ประกาศนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือกาชาหางแมวนั่นเองนะครับ กาชาหางแมวไม่ใช่อันนี้แพ็คเด้งนะครับ กาชา กระถางแมวคืออันนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือว่าที่เราใช้ในการ หาของไปอัพกิล skill อันใหม่ถูกไหมหาเหรียญเขียวอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ยดองไว้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการปรับรางวัลต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีเพิ่ม ผมเดาว่าไอ้ที่อัพขนนกแหละเพิ่มเข้ามานะอย่างแรกนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะ มีให้เราได้ สุ่มกันในนี้นะครับ ก็อันนี้ดองไว้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็คือว่า คลาสใหม่นะครับ เป็นชุด christmas ที่ ทำมาดีมากนะ ผมชอบมากเลยนะ ผู้ชายก็เท่นะครับเนี่ยให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะแบบนะมีความผสมผสาน ชุดขาวนะครับ แล้วก็กางเกงแดงรองเท้าแดงมีดาว กางเกงเหลืองแล้วก็ มีแบบมีบ่านิดนึงนะครับ เขียวๆเป็นตรงตรงโบตรงนี้แล้วก็มีถุงมือให้นะ เท่นะครับ ชอบมากชอบมากนะครับ ก็คือเป็นชุดที่ เหมาะแก่การเสียเงินนะ ก็คุ้มนะครับชุดนี้เซตัสจะไปดูมันนะครับ มันไม่ดีอยู่แล้วพวกชุดพวกนี้นะครับ ใส่เป็นแฟชั่นได้ อ่ะ ของผู้ชายเป็นแบบนี้ของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็น่ารักนะครับ เป็นกระโปรงเนาะ เนี่ยกระโปรงขาวๆนะครับ เออแล้วก็แบบอย่างอื่นก็คล้ายๆกับของผู้ชายเลยนะครับ ก็คือ น่ารักมากนะค่อนข้าง ดีไซน์ออกมาดีนะสำหรับชุดนี้นะครับ ต่อมาก็ไปพูดถึงชุด กาชาหน่อยแล้วกันนะครับ ก็กาชาสำหรับวันที่ สิบห้า ถึง เอ่อ เรียกว่า สามสิบ พฤศจิกาแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยววันที่หนึ่ง ธันวามันจะมีชุดใหม่มาใช่ไหมครับ ชุดมิลูนะครับ ชุดนี้เนี่ยก็จริงๆดีนะ ดีแบบดีมากเลยอะนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่หมวกเลยนะครับ หมวกเนี่ยก็คือว่า เพิ่มการโจมตีระยะไกลเนี่ย ถ้าบวก สิบสอง คือบวกไปแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากนะครับ บวกไปแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ และ P damage damage อย่างละ ห้า ใช่ไหมครับ Strength Dex แล้วก็ P def สิบหก M def สิบ นะครับ ทีนี้บวก สิบห้า เนี่ยมันก็คือว่า ทุกๆ สามสิบ วิของเป้าหมายที่เราโจมตีนะ มันจะแปลงมาเป็น skill damage bonus ให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นี่สำหรับเฉพาะกายภาพนะครับ ทีเนี้ยมันสูงสุดถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วทีนี้วิทเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอา สามสิบ คูณ สิบหก นะครับ ปึ๊บ ก็จะได้ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ หมายความว่า ถ้าเป้าหมายวิทสี่ร้อยแปดสิบขึ้นไปอะคือจุกๆอะนะครับตัว skill damage ไปถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเยอะมาก คือแบบไม่มี cooldown ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่คุณโจมตีเป้าหมายที่มีวิทเยอะ เป้าหมายก็โดนแล้วนะครับ ผมว่าหมวกนี้ดีมากนะครับแล้วก็บวกสิบแปดยังได้โจมตีทุกขนาดอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโหย คือใครวิทเยอะๆก็โดนแรงแล้วก็ พวกบอสก็มีวิทเยอะนะครับเออใช้ล่าบอสใช้อะไรเงี้ยดีเลยนะครับถือว่าเป็น หมวกที่ค่อนข้างดีนะเหมาะกับการโจมตีระยะไกลนะครับที่เป็นเอ่อ range P damage นะครับอย่างเช่นการ Slinger เจเนปายาสไนอะไรพวกนี้นะครับที่โจมตีระยะไกลเนี่ยคือดีมาก ต่อมาปากแครอทอันนี้เนี่ย ก็ เหมาะสำหรับ สาย heal สาย sup นะครับเพราะว่าบวก heal นะ แล้วก็เพิ่ม เอช พี Recovery สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพิ่ม เอ็ม เอ ดี เค อีกหกอันนี้อีกสี่นะครับ มันเป็นปากที่เพิ่มทั้ง P damage แล้วก็เพิ่มทั้ง เอ็ม เอ ดี เค ในตัวเดียวกันนะซึ่งหายากนะครับแล้วบวก อิน มาให้อีกแปดด้วยนะครับ เออแล้วก็ ถ้าเกิดว่าบวกสิบห้าเนี่ยเวลาที่คุณโดนโจมตีเนี่ย มันจะลด P damage กับ M damage คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะไปเพิ่ม Reduct สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะมาก อยู่ได้หกวินะครับ cooldown สิบวิก็ อาจจะมีแบบช่วงว่างสักสี่วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วก็ดีอยู่ดีคือ P damage กับ M damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากนะครับ แล้วก็บวกสิบแปดเนี่ยยังได้ฮิวแรงกับได้รับฮิวแรงขึ้นอีกอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับคือได้บวกกับข้างบนก็ฮิวแรงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะชุดเนี้ยนะครับไม่ใช่ชุดนี้ปากอันนี้นะฮะ เป็นปากที่ โหสาย sup นี่เครียดเลยเอ๊ะมันก็น่าใส่แฮะฮิวแรงแถมเพิ่ม reduct ให้ด้วยนะครับ ก็ ดีโดยรวมถือว่าดีนะครับคือถ้ามัน buff ให้เพื่อนได้ด้วยนี่คือแม่งโคตร perfect นะครับ ต่อมา ในส่วนหน้านะครับ แว่นแครอทอันนี้เนี่ยก็ ง่ายๆเลยก็คือว่า มันถ้าเกิดว่าคุณฆ่าเป้าหมายได้ คุณจะได้เด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส พี เด้งอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown หนึ่งวิ ก็เอาไปใช้ฟาร์มดีนะครับเอาไปใช้ฟาร์ม ก็ดีใช่ไหมแล้วก็เหมาะกับสุลต่านที่เวลาเขาแบบเฝ้าหินอะไรเงี้ย แล้วโดนแบบนะคนมาเยอะๆเวลาเขาโดน burn เอส พี เขาก็ไม่มี skill ใช้ใช่ไหมแต่ถ้าคุณใส่หน้านี้ปุ๊บ โอ้โห เอส พี เด้งรัวๆนะครับ ฆ่าได้ปุ๊บ เอส พี เด้งเลือดเด้งด้วยนะครับโอ้โหได้ทั้งถึกได้ทั้ง เอส พี ใช้ skill ได้ตลอดนะครับ ถือว่าเป็นหน้าที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือชุด มิลูนะครับชุดมิลูเนี่ยเพิ่ม บี ดี เค เอ็ม ดี เค ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิทกับลักอย่างละหกจอกรอย่างละแปดลด damage จากคิ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออฟแซตบวกห้านะครับที่บวกสิบห้าคือว่าถ้าเลือดคุณน้อยกว่าครึ่งหลอด คุณจะได้โล่เท่ากับ เอช พี ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ และเด้งเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆวินาทีนะครับแปดสิบห้าก็คือว่า ถ้าโล่นี้อยู่ถึงห้าวิเด้งเลือดขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเต็มหลอดเลยนะครับ แต่ว่า cooldown ก็นานหน่อยสิบวิ นะอันนี้ก็เหมาะกับตัวแท้งตัวชนต้องการความถึกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีโดยรวมแล้วคือเซตนี้ดีมากๆนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นออกไปแบบ ชุด กันหนาวอะไรอย่างนี้นะครับแบบเสื้อหนาวหนาๆนิดนึงนะครับก็ต้อนรับจะปีใหม่แล้วใช่ไหมครับหน้าหนาวจะมาแล้วนะครับ ก็เอาชุดหน้าหนาวมาสักนิดหนึ่งนะครับเมืองไทยมัน หน้าหนาวไม่กี่วันใช่ไหม ทีนี้ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ อันนี้ไม่ต้องพูดแล้วกันเนาะมันก็มาเรื่อยๆนะครับมันจะ ได้แมวเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำเติมกับเจน้ำได้ แล้วก็ อีโมจิอันเนี้ยมันก็ มาเหมือนเดิมนะครับ ซ้ำๆเลยแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนของรางวัลนะครับตรงที่ ตัวอันนี้เนี่ยมันก็เป็น รูปปั้นนะครับ เป็นรูปปั้นที่ มันเพิ่งมาใหม่นะครับอันนี้ก็น่าจะ เหมาะกับสุลต่านแหละที่เขาจะดันรูปปั้นใหม่นะครับ เนี่ยแล้วก็ อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยเลยของรางวัลใหญ่นี้ก็จะเป็นแบบ ขนนงขนนกอะไรต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือจะได้เลือก สัตว์ขี่นะครับ เป็นแบบว่าเลือกสัตว์ขี่แล้วก็ส่งกิฟต์ได้นะครับก็เอาสัตว์ขี่เก่าๆมานะครับก็คือ จี เอ็ม มันคิดไม่ออกแล้วนะครับ เออก็ เอาสัตว์ขี่เก่าๆมาให้เลือกแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ พวกจำนวนครั้งที่ได้เนี่ยก็จะมีแบบเปลี่ยนของรางวัลเป็นแบบว่า อ่ะเนี่ยมีการ์ดบอสปลอมมีอัพขนนกอะไรต่างๆแล้วก็เป็นที่อัพรูปปั้นใหม่นะครับ จะมีแบบเอ่อการมินิด้วยที่ หนึ่งพัน ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีแบบพวก Wheel of Time ที่อัพรูปปั้นใหม่แซมมาเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ย หลังๆคือเพิ่มอย่างเยอะเลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ อ่ะทีนี้ ก็ ในร้านแรกนะครับอันนี้เนี่ยก็ มีตัวนี้ให้แลกเช่นเดียวกันแต่ว่า limit แค่ยี่สิบครั้งนะครับ เอาไปอัพรูปปั้นใหม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายมี rune แดงให้เลือกนะครับอันนี้ใช้หกร้อยนะครับ โอ้โหมี rune แดง แทบจะครบเลยนะครับ ก็มี King of Token เอาไปอัพยศนะครับอันนี้ใช้แค่ห้าร้อย นะแล้วก็จะมีแบบ ที่ Pop Machine ด้วยนะครับ ก็เอาชุดเก่าๆมานะครับใครที่ อาจจะ อยากได้ ชุดพวกนี้เนี่ยก็ มาแลกกันได้ที่ หนึ่งพัน ดาวฟ้านะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็น ของอื่นๆเช่นเคยแล้วก็มีแพ็คมินิให้เลือกด้วยนะครับ วันนี้มี โอ้ไปสุดถึงเมดูซ่า แต่ว่า มินิอันใหม่ของ patch วิกแลนด์ยังไม่มีนะครับ มินิวิกแลนด์เออยังไม่มานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่าการ์ดม่วง เล็กกลางใหญ่ครับตามขนาดโอเคก็มีแค่นี้เลย นะ แต่ชุดอันนี้แม่งน่าแลกเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อได้สี่อัน แล้วก็แอบจุกอยู่เหมือนกันนะครับ พันดาวแต่ได้ดาวพวกนี้มันเก็บไม่ได้เนาะ ถ้าดาวพวกนี้มันเก็บได้มันน่าจะดีเลยนะครับ เราก็ดองดองไว้ใช่ไหมพอมันมาเราก็กดพอมันมาเรื่อยๆเราก็กดพอครบพันหนึ่งเราค่อยมาแลกอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆมันไม่น่าหมดอายุเลยเสียดายนะครับ กิจกรรมวันนี้มีถึงวันที่ยี่สิบสามใช่ไหม ก็มาตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วนะครับแล้วก็ หมดวันที่ยี่สิบสามตอนตีห้านะครับ ของก็แลกได้ถึงยี่สิบสามตอนตีห้านั่นเองนะ อันนี้ใคร จะเก็บตกชุดอะไรพวกนี้แล้วก็ตัวต่างคนไหนจะอัพปั้นแดงเนี่ยก็ มาไปเพิ่มได้นะครับโอ้ถึงหนึ่งหมื่นเลยเหรอ อย่างโหดนะครับ อ่ะแล้วก็ อีกอันนึง ก็จะเป็นพวก Beach Party นะที่มันมานะครับ ก็ย้ำเช่นเคยนะครับก็คือไอตัว Love Party ตัวนี้เนี่ย มันเอาไปกดใช้ในเอ่อห้าห้าได้ Guild League อะไรพวกนี้นะครับ Guild War ใช้ปั๊มเลือดสู้ได้นะครับอันนี้ก็แนะนำว่า อาจจะทำไว้สักนิดหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวมันก็วนมาเรื่อยๆแหละนะครับแล้วก็มี View of Talos ที่ มีการเพิ่มในส่วนของ ที่อัพ สัตว์ขี่นะครับอัพขนนกอะไรต่างๆเข้ามาเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จุกๆเลยมีขนนกให้สามสิบด้วยนะครับสำหรับ ขนนกขาวนะแล้วก็ที่แปดอันนี้ก็ได้ optional ก็คือเลือกรูนทองได้หนึ่งอันนะครับมีรูนใหม่ให้เลือกด้วยนะ อันนี้ได้สุ่มไข่ สิบอันแล้วก็ ถ้าหมุนสามครั้งก็จะได้ไอเศษขนนกอันนี้สามร้อยนะครับ อืมอันนี้ก็ ถือว่า ไม่ไม่แพง ไม่แพงนะครับใช้แมวไม่เยอะมาวัดดวงกันได้นะครับ เอาละก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็มี เอ็ม วี พี นะเวลาเราล่าบอสเนี่ยเราก็จะได้กล่องอันนี้พวกนี้มาเพิ่มนะครับก็ เรียกว่ามา เพิ่มเพจให้กับผู้เล่นนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เอาละ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ